สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมก็จะเอาเรื่องราวข่าวคราวของคนกรีดยางว่าทำไมท่านจะได้หรือไม่ได้ หรือล่าช้ายังไงเราก็ไปฟังจากปากน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองนะคะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบ หลังจากที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะคะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสวนเองหรือว่าคนกรีดยางนะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงกรณีคนกรีดยางนะคะว่าทำไมยังไม่ได้รับเงินบ้าง เจ้าของสวนได้รับเงินแล้ว แต่ทำไมคนกรีดยังไม่ได้รับนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ทางช่องเองก็ขอเป็นสื่อเล็กๆนะคะ เป็นเพียงสื่อเล็กๆที่นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้ทราบทุกเรื่องราวนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคนกรีดนะคะ ที่จะได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองนะคะ ก็เหมือนกับเฟสแรกนะคะ หรือว่าระยะแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม นั่นเองนะคะ ก็คือคนกรีดยางของสวนที่มีเอกสารสิทธิ์ หรือว่าของสวนที่เป็นบัตรสีเขียวนะคะ จะได้รับสิทธิ์นี้ก็คือจะได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้ในอัตราร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเจ้าของสวนนะคะ ทำไมเงินยังไม่เข้านะคะสำหรับคนกรีดยาง หนึ่งก็คือตอนที่ขึ้นทะเบียนเจ้าของสวนนะคะ ได้ขึ้นทะเบียนให้คนกรีดยางหรือไม่ ได้นำเอกสารหลักฐานต่างๆ และก็ระบุว่ามีการจ้างกรีดด้วยหรือไม่นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้แจ้งสำหรับคนกรีดก็จะไม่ได้รับนะคะ กรณีที่เจ้าของสวนนะคะได้แจ้งว่าจ้างกรีดและมีคนกรีด ซึ่งทางเจ้าของสวนอาจจะมีการแนบหมายเลขบัญชีธนาคารของคนกรีดไปด้วยนะคะ ก็คือแบ่งต่างหากเลยสำหรับเจ้าของสวนบัญชีหนึ่งนะคะ และก็สำหรับคนกรีดยางอีกบัญชีหนึ่งนะคะ เมื่อได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าโครงการต่างๆของรัฐบาลนะคะ ที่ได้รับการช่วยเหลือ ทั้งเจ้าของสวนและก็คนกรีดยาง อันนี้เงินจะเข้าคนละส่วนกันเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของสวนมีการขึ้นทะเบียนให้คนกรีดยางเอกสารพร้อม แต่ไม่ได้ยื่นบัญชีธนาคารของคนกรีด เงินช่วยเหลือต่างๆนะคะ ก็จะ โอนเข้าบัญชีของเจ้าของสวน จากนั้นเจ้าของสวนก็จะนำเงินมาแบ่งคนกรีดยางเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในหนึ่งสวนนะคะจะได้รับสิทธิ์คนกรีดยางคนแรกเท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับส่วนต่างประกันรายได้ในครั้งนี้ค่ะ ก็เหมือนกับปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดว่าหนึ่งสวนนะคะ มีลูกจ้างกรีดอยู่สามคน คนแรกเท่านั้นนะคะที่จะได้รับส่วนต่างหรือหรือว่าส่วนแบ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของสวนและก็คนกรีดนะคะ ยังไงก็เห็นใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็น่าจะมีการแบ่งกันแบ่งกันทั้งสามคนด้วยนะคะ
ด้วย
สมมุติมีคนกรีดทั้งสามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังข่าวสารกับทางช่องค่ะ